1 2 3สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเพลงที่เราชอบนะคะ ก่อนอื่นต้องขอแนะนำตัว หนูชื่อนางสาวรัตพลสืบพงศ์รหัสนักศึกษา 671310246 จากคณะวิชา ICT เอกแอนิเมชันค่ะ วันนี้ก็มากับเพลงที่เราชอบที่สุด อย่างเพลง Tears in Heaven นะคะ ผู้แต่งเป็นชาวอังกฤษ อีริก แคลปตัน เป็นนักประพันธ์เพลงแนวร็อก แล้วก็ pop music รวมถึง rock and blues ด้วยค่ะ เพลงนี้ได้ถูกเขียนขึ้นในปี 1991 เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่อง Rush เขาแต่งบทเพลงนี้หลังจากเสียลูกชายวัย 4 ขวบ ซึ่งเป็นลูกคนแรกที่พลัดตกจากอพาร์ตเมนต์ในเดือนมีนาปี 1991 ขณะนั้นเขาไม่อยู่บ้าน แม่บ้านของเขาก็มาทำความสะอาดจึงเปิดหน้าต่างบานใหญ่ทำให้ลูกชายของเขาที่ซุกซนอยู่ ได้ตกลงไปจากอพาร์ตเมนต์ชั้น 57 เขาได้เสียชีวิตลงทำให้แคลปตันผู้เป็นพ่อรู้สึกเศร้าโศกมาก เขาได้ทราบข่าว แล้วหลังจากนั้นก็โทษตัวเองมาตลอด เขาก็เลยได้แต่งเพลงนี้ซึ่งเป็นเพลงบัลลาด เป็นเพลงป๊อปช้าๆ สบายๆ ฟังแล้วเข้าถึงได้ง่ายค่ะ เนื้อหาเกี่ยวกับเบื้องหลังความตายไปที่ว่าจะได้ไปพบลูกชาย ว่าเราจะยังจับมือกันไว้ เราจะยังจำกันได้ หวังว่าฉันจะยังมีที่ยืนบนสวรรค์ที่จะได้ไปอยู่กับลูกชายอยู่ค่ะ ขอบคุณค่ะ